ครั้งแรกที่ผมมาที่อำเภอสีคิ้ว ต้องบอกตรงๆ ว่าไม่ได้ตั้งใจมาเลยครับ ผมแค่หลงทางระหว่างเดินทางจากเชียงใหม่ไปบุรีรัมย์ แต่พอได้เข้ามาก็เหมือนโดนเสน่ห์ของที่นี่ดึงดูดเอาไว้ บ้านเมืองสีคิ้วมีเสน่ห์สไตล์วินเทจ ผสมกลิ่นอายชุมชนคนจีนเก่าแก่ บรรยากาศชวนให้เดินเล่นและสำรวจ ขากลับจากบุรีรัมย์ ผมจึงไม่พลาดแวะกลับมาที่นี่อีกครั้ง คราวนี้ตั้งใจเดินเล่นในตัวเมือง แวะตลาดสด เพื่อซึมซับวิถีชีวิตของคนที่นี่ ในตลาด ผมมีโอกาสได้ลองข้าวแหนม ซึ่งเป็นอาหารชาววังโบราณที่หากินได้ยาก และผมไม่เคยรู้จักมาก่อน หน้าตา รสชาติ และประวัติของมัน ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ผมยังได้ลองข้าวมันไก่รสชาติดี เรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกเหมือนได้กินฝีมืออาม่าอากง ที่เชี่ยวชาญในการทำข้าวมันไก่มานาน และไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือร้านขนมหวาน เมนูที่ผมสั่งมาลองก็คือเต้าถึงน้ำลำไย เครื่องเยอะมาก ใส่ได้ตามใจ รสหวานละมุนชื่นใจ หลังจากอิ่มแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อ สำหรับหลายคน สีคิ้วอาจเป็นแค่เมืองทางผ่าน แต่สำหรับผมที่นี่คือเมืองที่ผมประทับใจ จนอยากจะชวนให้ทุกคนแวะเข้ามาสัมผัสประสบการณ์แบบผม กับอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จบ